สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมจะมีน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับของบ้าน Lattafa นะมาเล่าให้ฟังนะครับนี่ซึ่ง Lattafa นะครับเขาจะมีรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะที่ทำออกมาเยอะนะครับนั่นคือรุ่น Raghba นะครับ Raghba มันจะมีทั้ง Raghba Wood Intense Raghba for Women Raghba นู่นนี่นั่นนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Limited Edition นะครับ นั่นคือ Raghba for Man นะครับนี่ นี่นะครับกล่องภายนอกหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นสีทองนะ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของการสอดไส้แบบนี้นะ นี่สอดไส้แบบนี้ นี่นะครับ กล่องสวยดี ตัวนี้กล่องสวยดีแล้วก็อย่าลืมนะครับ ของแท้ต้องมีสติกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็ สแกนตรงนี้จะต้องขึ้นว่า lattafa dot com นะครับนี่ นี่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูขวดกันนะครับ นี่ Raghba for Man นะครับ ขวดมันเก๋ดีนะ ฝามันจะเป็นน่าจะเป็นโลหะนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะ ขวดหนักเลยทีเดียวนะครับ ฝามันดึงขึ้นได้นะ แต่ผมว่าต้องระวังนะ อาจจะร่วงตกได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับ body spray นะครับ นี่ เอาไว้ฉีด ผสมกันนะครับ มันจะได้หอมทั้งวี่ทั้งวันนะสำหรับตัวนี้นะ Raghba for Man นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราลองมาลองกลิ่นกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เห็นตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า มันเป็นกลิ่นที่คล้ายกับตัว Creed Green Irish Tweed นะครับนี่ซึ่งผมไม่เคยลองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะลอง test กันดูนะครับ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะ การทำงานของสเปรย์ดีครับ อือหือ อือหือกลิ่นเปิดออกมานะครับ มีความแบบ มีความเปรี้ยวนะ มีความเปรี้ยว มีความสดชื่น อืม เฮ้ยกลิ่นแม่งหอมอ่ะ สดชื่นนะครับ มีความแบบเขียวๆหน่อยๆเขียวๆติดเปรี้ยวๆอ่ะ อืม หอมมากเลยอ่ะ และเป็นกลิ่นที่ดูแพงดีนะครับ ผมว่านะตัวนี้นะ อืม ซึ่ง โอ้โห ชอบอ่ะตัวนี้ผมชอบเลย กลิ่นมันสะอาดมากนะครับ ตัวนี้กลิ่นหอมแบบสะอาดสดชื่น กลิ่นแบบโปร่งๆครับไม่ไม่อึดอัดนะ ตัวนี้ไม่อึดอัดเลยอ่ะ อืมใช้ได้ครับตัวนี้กลิ่นดีเลยกลิ่นแบบโอเคนะครับ ตัวนี้ Raghba นะ เขาบอกว่า ตัวนี้มันเหมือน Creed Green Irish Tweed ซึ่งตัวนั้นผมก็ไม่เคยไม่เคยลองจริงครับจำไม่ได้ด้วยว่ามันกลิ่นประมาณไหนนะแต่สำหรับตัวนี้นะโน้ตมันก็จะมีนะครับพวกอะไร violet leaf bergamot pineapple Heart note ก็จะมี geranium jasmine lavender นะครับ base note ก็มี sandalwood cedarwood oakmoss tonka bean vanilla แล้วก็ white musk นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยสนใจเรื่องโน้ตเท่าไหร่นะครับ แต่อยากให้ผู้ฟังอ่าคนที่ได้ชมนะครับรู้ว่ามันมีมันมีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะแต่ตัวนี้นะครับสำหรับผมนะ ผมว่าเหมาะกับ ผู้ชายนะผมว่าเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะครับตัวนี้ผู้หญิง ถึงกลิ่นมันจะสะอาดก็จริงแต่ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับ ผู้หญิงสักเท่าไหร่นะตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับสำหรับผู้ชายนะตั้งแต่มหาลัยขึ้นไปนะครับ ใส่ได้สบายเลยครับตัวนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยนะครับ ว่ามันจะไปรบกวนใครนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมว่ามันกลิ่นที่สะอาดนะครับ แล้วก็ มันไม่น่าจะทำร้ายใครนะครับกลิ่นอันนี้นะครับ ผมว่านะ นี่ แต่ถ้าจะใส่ไปกินเหล้านะครับ ตัวนี้ต้องอัดสเปรย์หน่อยนะ เพราะว่ากลิ่นมัน กลิ่นมันเบาอ่ะกลิ่นมันบางกลิ่นมันสดชื่นกลิ่นมัน ผมว่ามันโอเคอ่ะตัวนี้กลิ่นโอเคนะ ส่วนเรื่องความทนนะ ตัวนี้การทำงานของผมนะครับ อยู่กับผมได้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะตัวนี้ ห้าหก ชั่วโมงเลย แล้วก็กระจายตัวแบบเรื่อยๆครับ อ่อนๆนะ ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ ตัวนี้นะ นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นตอนตอนช่วงท้ายๆตอนที่มันเป็น skin scent แล้วมันจะมีความแบบ เค็มๆอ่ะเค็มๆหวานๆยั่วๆหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ผมชอบตอนที่มันอยู่ติดผิวมากๆครับสำหรับตัวนี้นะกลิ่นแม่งโคตรดีเลย นะ นี่ ส่วนใครนะครับอยากได้กลิ่นแบบ Creed อะไรนะ Creed Iris Tweed อะไรนั่นนะ แล้วงบไม่น่าถึงก็ลองมาเล่นตัวนี้ได้นะครับผมว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วส่วนตัว body spray นี่มันกลิ่นเดียวกันไหมนะมันก็ต้องกลิ่นเดียวกันแหละเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ นี่ครับก็พ่นไป ผมว่านะ ตัวนี้มันน่าจะครบสูตรก็ตรงที่ฉีดไอ้นี่ที่บนที่ body นะครับ ที่ตัวแล้วก็ฉีดไอ้นี่ที่เสื้อแล้วก็ตามจุดชีพจรอีกทีหนึ่งนะ น่าจะหอมได้ทั้งวันนะครับสำหรับตัวนี้นะ Raghba for Man นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้นะ ผมให้คะแนนนะครับ ผมให้ไปแปดนะครับนะ เพราะว่ามันก็หอมดีขวดสวย แต่มันก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ ไม่ได้ว้าวมากครับเป็นกลิ่นที่ผมเคยได้กลิ่นจากแบรนด์อย่างแบรนด์อื่นมานะครับ ตัวนี้นะแต่จำไม่ได้กลิ่นแนวๆเนี้ยเคยได้กลิ่นมาเลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้แปลกอะไรเพียงแต่มันหอมนะมันหอมจริง แต่มันไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปแปดก็พอนะครับสำหรับ Raghba for Man ตัวนี้นะครับ ถามว่าดีไหมหอมนะหอมน่าใช้นะครับ ใส่ไปทำงานได้แน่นอนครับ ตัวนี้ไม่ทำร้ายใครแน่นะครับ นี่ Raghba for Man นะครับ ตัวนี้สำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ตอนหน้ามีน้ำหอมตัวไหนของอาหรับที่ดีๆ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตอนนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ